เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนโมติว่าขนาด สองร้อยเก้าสิบห้าซีซีนะคะก่อนทำนะคะ มีเต้านมอยู่บ้างแล้วแต่น้อย ทรงยังไม่ชัดเจน มีแค่เต้าด้านล่าง และใส่เสื้อผ้าคนไข้บอกว่ายังไม่สวย หลังทำทันทีค่ะ เนินหน้าอกอวบอิ่มขึ้นนะคะ เต้าของเราทั้งสองข้างกลมสวย กลมไม่เป็นบล็อก และก็มีความนิ่มความเป็นธรรมชาติ และเคสนี้ค่ะ คุณหมอใช้เป็นเทคนิคพลิกบาดแผลกับราวนมให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้กรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอเดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ